สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับข่าวข่าวน้องไลอัน นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ เอ่อ บอสบิ๊ก ของโตเกียวมิวสิกก็ได้เชิญน้องไลอันไปขึ้นเวที นะครับ เวทีโตเกียวมิวสิก นะครับ ณ โรงละคร เอฟ เอ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไลอันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย แล้วก็ฝาก เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ของโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ เออฝากน้องไลอันด้วยนะครับ ก็ แน่นอนคงแน่นอนละครับ นะครับ น้องไลอันคงไปขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกแน่นอน ก็เป็นอะไรที่ว่า ปลื้ม จากการที่ว่าน้องไลอันไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็แฟนๆน้องอุ๋งอิงแฟนๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ให้การต้อนรับ น้องไลอัน อย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่น้องไลอัน ก็ให้ความรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิงนะครับให้ความรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิง ก็เป็นอะไรที่ว่าน่าชื่นใจน่าชื่นใจ ก็ ผู้ชมล้นหลามนะครับ งานนั้นงานที่ว่าน้องไลอันไปขึ้นกับน้องอุ๋งอิง นี่กับบิ๊กไอ้บิ๊กบอสไอ้ <laughs> พูดผิดพูดถูกบอสบิ๊กนะครับเออก็เชิญน้องไลอัน ไปขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกนะครับ ก็ขอความกรุณาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ เออ ขอให้ต้อนรับน้องไลอันอย่างอบอุ่น แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องไลอันด้วยนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปชมดูได้นะครับ ไปชมดูได้ นะครับ แล้วก็ วันนี้ มาคุยอีกเรื่องหนึ่งที่แม่อังโพสต์ไว้ นะครับ เออแม่อังก็โพสต์ไว้ เอ่อ โพสต์ไว้ในเพจ เฟซบุ๊กนะครับแม่อังก็บอก ทุกคนคะ ถ้ามีเฟซอังทักไปยืมเงินใคร ไม่ใช่ อังนะคะอย่าโอนให้เด็ดขาดนะ ก็เตือนไว้ ว่า ถ้าแฟนเพจในเฟซอะ ทักไปยืมเงิน นะครับ เขาทำเอา ของเฟซของแม่อังไปทักยืมเงินนะไม่ต้องให้เลยแม่อังเขาไม่ได้ยืมเงินใครนะครับก็แม่อังเขาก็ ลงมาอย่างนี้แหละครับเออบอกให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้ เป็นอะไรที่ว่า สะกิดเตือนใจนิดหนึ่งนะครับเออ แม่อังก็บอกแล้วไม่ไม่ทักไปยืมเงินใคร มันเคยมีครับมันเคยมี ก็จะเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนิดหนึ่งนะครับเรื่องย่อ นะครับก็มีวงดนตรีหมอลำนี่แหละนะครับก็มีนักร้องเข้ามาสมัคร นะครับก็รุ่นรุ่นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรประมาณนี้เลยเยอะแยะเลยนะครับเออเยอะแยะเลย แล้วก็มีนักร้องอยู่ท่านหนึ่งโด่งดังมากเลย นะครับโด่งดังมากเลยก็มี เอฟ ซี เยอะแยะหมด แล้วก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็เข้ามาอยู่ ในกลุ่ม ก็ไล่ๆกับน้องที่โด่งดังนั่นแหละนะครับ ก็ก็ยังเด็กอยู่ก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดได้มั้ง ก็เข้ามาร้องเพลงนะครับเข้ามาร้องเพลง ก็เก็บเงินเก็บทองก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี เข้ามาตีสนิท นะครับมอบพวงมาลัยให้อะไรให้พูดคุย นะครับเป็นกันเองก็เด็กใหม่ นะครับมาร้องเพลงเวทีใหญ่ๆ ก็ตื่นเต้นก็มี เอฟ ซี มี แม่ ที่รักและเอ็นดูก็ให้ความไว้วางใจนะครับเข้านอกออกในหลังเวทีได้สบาย นะครับหลังเวทีได้สบายซื้อของซื้ออะไรมาฝากทีมงานมั่งอะไรมั่ง นะครับแล้วก็มาทำพวงมาลัย ให้น้องมั่ง เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะบอกกับน้องว่าเออจะตัดชุดให้นะครับจะตัดชุดให้น้อง นะครับความเป็นเด็กความก็อยากจะมีชุดสวยๆนะครับไว้ออกหน้าเวทีอะไร ก็เชื่อใจนะครับเชื่อใจ แม่เขาก็บอกว่าเออให้ลูกโอนเงินมาให้แม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่คืนนะครับเดี๋ยวแม่คืน โอนไปโอนมาก็ร่วมก็หลายหมื่นหรอกนะครับหลายหมื่นหรอกชุดก็ไม่ได้เงินก็หมด ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวก็ได้ข่าวว่า เอ่อจะแจ้งความนะครับจะแจ้งความกัน นะครับมันเป็นอะไรเนี่ยเป็นอุทาหรณ์มันเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เราได้สะกิดใจนะครับเออเขามาตีสนิทมาอะไร แล้วก็เด็กอะนะครับเด็ก ก็อยากจะมีชุดสวยๆนะครับอยากจะมีชุดสวยๆ ก็เชื่อใจ ก็เขาให้พวงมาลัยมาพูดมาคุยดีหลังเวทีหน้าเวทีพูดจาดี นะครับ แล้วก็หลอกให้โอนเงินไปให้ชุดก็ไม่ได้ นะครับเงินก็สูญเสีย แต่ผมก็ไม่ได้ไปติดตาม นะครับ ก็นี่แหละมาเห็น ที่แม่อังเขาโพสต์ไว้นี่แหละ ถ้าเฟซแม่อังทักไปยืมเงินใครอย่าให้เด็ดขาดนะครับแม่อังไม่ได้ยืมใคร นะครับก็เป็น อะไรให้รู้รับรู้กันนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี น้องไรอันทั้งหลายนะครับเออ แม่อังไม่ทักไปยืมเงินใคร นะครับมันไม่แน่บางครั้งบางคราวอ่ะ คนเราอ่ะนะครับแต่เท่าที่ผมสัมผัส เอฟ ซี น้องไรอันทุกคนน่ารักหมดน่ารักเป็นกันเอง แค่คำพูดคอมเมนต์ใต้คลิปก็ยังน่ารักเลยนะครับ ยังน่ารักเลยเป็นกันเองมากเลยอันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับเออ เออ นี่แหละ พ่อพ่อแม่แม่เอ็นดีเอ็นดูน้องไรอัน ก็เท่ากับมาเอ็นดูผม ช่องผมคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่มีแต่เรื่องดีๆมีแต่แนะนำนะครับให้ไปดูคลิปนู้นคลิปนี้ นะครับ ผมก็พยายามจะไปดูทุกวัน <laughs> ผมก็ไปดู นะ ยังไปเจอเห็นไหมที่น้องไรอันเอาของฝันไปให้แม่ตั๊กอ่ะเห็นไหม โอ้ยไอ้ขี้หมาของแม่โอ้มันเป็นอะไรที่ว่า คำคำนี้นะ มันเป็นอะไรมัน ใกล้ชิดมากที่สุดเลยมันลูกเลยแหละนะครับเออมันลูกเลยแหละหอมแก้มหอม อะไรกันโอ้ยรักและเอ็นดูมากทุกคนนะครับทั้งคุณอาภาพร คุณสิรินทาคุณ สุนารี รักและเอ็นดู น้องไรอันหมดทุกคนแล้วก็คุณชัยยาคุณลิงคุณทุกคนยันคุณปัญญาแล้วก็เอ่อ แฟนคุณปัญญา นะครับรักและเอ็นดูน้องไรอันน่ะ คิดดูเองอะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นเขามองเห็นแล้วว่าน้องเขาเป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารักนะครับ ให้ความอบอุ่นกับน้องไรอัน ทุกคน เจ้าหนูเจ้าหนู มันเป็นอะไรคำคำง่ายๆนะมันซึ้งกินใจจริงๆนะ ฮะ ไอ้ขี้หมาของแม่เนี่ยดูสินะหรือคุณอาภาพรก็ไอ้เจ้าหนูใช่ไหมไอ้เจ้าหนูหนูอั้นหนูอะ มันเป็นอะไรที่ว่าทุกคนก็เอ็นดูคำพูดมันแรงง่ายๆแต่มัน ถ้าเราดูดีๆมันลึกซึ้งนะ นะครับให้ความเป็นกันเองรักมากเลย นะครับเออรักมากเลย คนอื่นเราก็ไม่ได้ยินเขาพูดกันแบบนี้ใช่ไหมเออ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็มาคอมเมนต์ของผมนี่โอ้โห แนะนำดีพูดจาดีแต่ละคนนี่ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลย นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านเลย เพราะเรารักแล้วเราก็ เอ่อให้ความเป็นกันเอง นะครับเป็น เหมือนญาติกันทุกคนแม้แต่เราไม่เคยเห็นหน้าไม่ไรแค่คอมเมนต์นี่ก็ให้ความสนิทสนมกันแหละนะครับให้ความเป็นกันเองเป็นญาติมิตรนะครับเราชอบสิ่งเดียวกันนะครับเราชอบสิ่งเดียวกัน คุยเรื่องเดียวกันมันคุยยังไงมันก็สนุกนะครับคุยยังไงมันก็สนุก นะครับมันลื่นหู มันเพลิดเพลินนะครับเออเราชอบเหมือนกันนี่แล้วคุยแล้วคุยอะไรมันถูกคอ มันถูกคอพูดจาอะไรก็โอ้ยหัวเราะต่อกระซิบกันนะครับเออมันเป็นอะไรเหมือนมันเป็นกันเองอะนะครับมันลามมันลามเรารักน้องอุ๋งอิงเรารัก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงทุกคนทุกท่านนะครับเราก็ให้ความเป็นกันเองนะครับเราก็นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเหมือนพี่เหมือนน้องเออใครอายุมากกว่าเราก็เรียกพี่อายุน้อยกว่าเราก็เรียกน้องเรานับถือกันเพราะเรารักคนคนเดียว เหมือนกันนะครับเรารักน้องไลอันเหมือนกัน เราก็รักครอบครัวน้องไลอัน น้องไลอันนี่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยพูดก็พูดเถอะ นะครับไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่คนรักนะครับเออ เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่ แต่ละคนเนี่ยโอ้ บอกอีกนิดน้องไลอันนี่ยิ้มหวานจริงๆ <laughs> ยิ้มหวาน นะครับหน้าตาดี นะครับนี่แหละมีชัยไปแล้วแล้วก็พูดจาดีอีกต่างหากนะครับเราสังเกตเข้าเวิร์กพอยต์นี่โอ้โห แต่ละคนละคนนี่โอ้ยเอ็นดูน้องมากเลย นะครับเออวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ